Dying Light The Beast ให้เสียงภาษาไทยโดย X Gamer สนับสนุนได้ผ่าน Super Thanks หรือพร้อมเพย์ในท้ายคลิปวิดีโอ
Glad to see you made it in one piece.
ก็ดีนะที่เธอยังรอดอยู่เนี่ย
So what's this new information you found?
แล้ว เจอข้อมูลอะไรใหม่มั่งอะ
This
นี่อาจจะเ ป็นเรื่องยากที่นายอยากจะได้ยิน
might be hard for you to hear.
Well,
นะ
just say it.
แค่บอกมาเถอะ นะ
I didn't know this until now, but
ฉันก็เพิ่งรู้นี่แหละ
it looks like my father was the one who brought you to the Baron.
ดูเหมือนว่าเป็น พ่อฉันเองแหละที่พานาย ไปให้บารอนอะอะไรนะ
What?
But he didn't bring you here to torture you.
แต่ว่าเขาไม่ ได้ พาคุณมานี่เพื่อมาทรมานคุณนะ
He brought you here to help you.
You know, I guess the Baron had other ideas.
เขาพาคุณมาเพื่อมาช่วย
I'm sure my father wanted nothing to do with any of that.
บารอนมันมีแผนอื่นสินะเ ฮ้ยแน่นอนเดี๋ยวสิพ่อฉันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้หรอก
Yeah. But he still brought me to the Baron.
แต่เขา ก็ยังเป็นคนที่พาผมหาบารอนนะ
Not voluntarily.
ไม่ได้
I told you.
ด้วยความเต็มใจอยู่นะ
So, how was your dad's
แล้วโปรเจกต์การค้นคว้าพ่อคุณ
research project?
You were infected, but sentient.
นี้อะไรกันแน่เนี่ย อ๋อไม่ใช่ผมเป็นตัวอย่าง
Part volatile, part human.
ของพ่อคุณเหรอ
My dad managed to restore your humanity.
ตอนนั้นคุณติดเชื้ออยู่ ครึ่งหนึ่งคุณเป็นโบทีครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์
At least on the outside.
อย่างน้อยก็ภายนอกนะแต่
Inside, you were
ภายในนั้นคนละเรื่องเลยอ่ะ
something else entirely. The Baron wanted to replicate that.
แต่บารอนที่อยากสร้างของเลียนแบบคุณ
Replicate you.
คิมาร่าเลยเป็นสิ่งที่เขา
The Chimeras were his attempt at that.
ต้องการ เป็นนักล่าสุดโหดที่สามารถควบคุมได้ไง
To genetically engineer the perfect predator. But one he could control. But Chimeras weren't his only goal.
แต่ว่า คิมาร่าไม่ใช่เป้าหมายเดียวของ เขานะ
Camilo's area of research was another.
การ ค้นคว้าของคามิโลนั้นเกี่ยวข้องกับการสื่อสารผ่านกระแสจิต
Telepathic communication and mind control.
และการควบคุมจิตใจ
So what's this twisted motherfucker's endgame?
ไอ้เวรนั่นทำไปทั้งหมดเพื่ออะไรเนี่ย
What does he hope to gain?
แล้วมัน ต้องการอะไรกันแน่เนี่ยไม่รู้สิ
I don't know. But we need to find out.
นั่นแหละที่เราต้องหาให้พบอะ
Maybe it doesn't matter. Maybe all that matters is
ไม่สำคัญหรอกมั้งเนี่ย
ending him.
ที่สำคัญก็คือต้อง ฆ่ามันให้ได้เนี่ย
You find any more chimeras for me?
แล้วเจอ คีมาร่าอีกตัวนึงให้ผมไหมเนี่ย
All the data pointed me here. To the Baron's latest creation.
ข้อมูลพาฉันมาเนี่ย ที่บารอนมันสร้างล่าสุดนะ
I'll let you know when it's done.
ถ้าจบแล้วเดี๋ยวบอกกันนะคุณไปที่ปลอดภัยเถอะ
You get to safety.
โอเคสวัสดีครับนี่คือรายการ X Gamer และเกมที่ทุกท่านกำลังชมคือ Dying Light The Beast ใน part ที่ 10 กันแล้วนะผม อุ้ย ดูเหมือนจะเจอเจ้าที่แล้ว ไหนดูชมหน้าหน่อยสิ อุ้ย ดูเหมือนจะเป็นพี่บึกบึนอีกแล้วเนี่ย โอ้พี่หน้ากากคนเดิมเพิ่มเติมคือหมัดใหญ่ขึ้น อุ้ย มี shockwave ด้วย นี่เลย อึดเว้ย โอ้ย ต้องเรียกของหนักหน่อยละ โอ้ยจะขวางสิ เฮ้ยคาเมเลือดเขียว โอ้ยชาร์จ เออหมดเฟสแรก ตายซะ ขอดูกะโหลกหน่อยสินี่เนี่ย กระชากสร้อย เอ๊ะ เสร็จไปอีกตัวแล้ว เอ๊ะได้เหรอ อ้าวเต็มแล้วนี่ งั้นแสดงว่า
Done.
ไม่มีตัวอื่นแล้วใช่ไหมเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
Now it's time to take down Daddy.
แต่เวลาเล่นตัวพ่อมันละ
You do realize that these monsters share more DNA with you than the Baron.
รู้ใช่ไหมว่าพวกปีศาจพวกนี้มี DNA เหมือน กันอะ
Now, these aren't my babies.
แต่พวกนี้ ไม่ใช่ลูกผมอะนะ
These are his murderous nightmares, and it's time for him to pay.
ไอ้นี่ก็แค่ฝันร้ายของมันทั้งนั้นแหละเดี๋ยว
You think you're ready?
เวลาให้มันชดใช้แล้วคิดว่าตัวเองพร้อมเหรอ
I better be.
ก็
Because we're only gonna have one shot at this.
พร้อมสิ เพราะว่ามีโอกาสครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
Kyle, the Rangers tell me the Baron is using something to make the infected even more dangerous. So, be extra careful out there.
อ้าวก็คำเดิมนี่หว่า
Kyle,
ใคร
it's Lydia.
ดีเดียเองนะ
Remember the samples you got us?
จำตัวอย่างที่นายให้เราได้ไหม
Camilo ran some tests, and they look promising.
คามิโล ทดสอบมาแล้ว
Meet us at the gardener's cottage in the old park near the psychiatric hospital.
เจอกันที่สวนนะ ที่สวน สาธารณะเก่าใกล้ๆกับโรงพยาบาลน่ะ
We'll brief you.
มชิมชิมีใครอยู่ไหมเอ่ย อ้าวเว้ยเงียบ โอ้ โห <laughs> ไม่เปิดไฟหน่อยเลย โอ้มากับพร้อมหน้าเว้ย
Good, you're here.
ดีเลยมาถึงอะ
I've had my first infusion and feel stronger already.
ฉันฉีด infusion ละรู้สึก แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเลยใจเย็น
Please take it easy.
ก่อนนะ
We need to do this incrementally.
เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะ
If this works, additional infusions could potentially increase your power exponentially.
ถ้ามาได้ผลแล้วก็ infusion นี่มันจะเพิ่มพลังคุณอย่างมากเลย ไหนดูสิสามารถควบคุมซอมบี้ได้จริงบอก
See that building?
เห็นตึกนั่นไหม
It's an old psychiatric hospital, one of the few that hasn't been looted yet.
ในไอตัวข้างหน้านั่นแหละ มันคือโรง พยาบาลเก่านั่นน่ะ ที่ยังไม่มี ใครไป
And you're showing me this because...
ฟาร์มของนะ แล้วคุณให้ผม ดูนี่เพื่อ
Lydia to reach her full potential, she needs a drug that's kept in that hospital's medical storage room.
ให้ลีเดีย สามารถเข้าถึง พลังตัวเองได้ขั้นสุดนะ มันต้องไปเอายาอย่างหนึ่งในห้อง
And you want me to go get this
storage room อ๋ออยากให้ผมไปเอายานี่ให้
drug.
We have no one else who can pull this off.
ไปเอายานี่ เสีย
No one else with your skill set.
ไม่มีใครสามารถ ทำได้นะ ไม่มีใครมีความสามารถเหมือนคุณเอา
Seriously,
จริงดิ
I just got back from a volatile nest and now you want to send me on another suicide mission?
ผมเพิ่ง กลับมาจากรังโบทีนะแล้วตอนนี้ผม ต้องไปทำภารกิจฆ่าตัวตายอีกแล้วเหรอ
Relax.
ใจเย็น
If Lydia's abilities work, you'll be fine.
ถ้า พลังของลีเดียได้ผลนายไม่ เป็นไรแน่
If they work.
ถ้าเหรอ
I'll be with you every step of the way.
ฉันจะอยู่ข้างๆนาย
Wait,
ทุก ก้าวเลยเดี๋ยวนะคุณจะมากับผมด้วยเหรอ
you're coming with me?
Not physically.
ไม่ได้มาแบบตรงๆ
Telepathically.
แค่ผ่านกระแส จิต
Lydia has developed the ability to influence the minds of the infected.
ลีเดียสามารถส่งกระแสจิตไปสู่ผู้ติดเชื้อได้จริงเหรอเนี่ย
Seriously?
We've completed a few very promising tests,
แล้วก็ ทดสอบ
but I think we're ready for the next big step.
มามั่งแล้วแหละแต่ ว่า
But you're ready.
เราคิดว่า พร้อมละ
This is all great in theory, but can we
คิดว่าพร้อมมั้งเหรอ มัน ก็เป็นทฤษฎีที่ดีนะแต่ว่าจะ
really trust this?
เชื่อใจความสามารถนี้ได้เหรอ
That's why we're here.
นั่นแหละเหตุผลที่เรามา
This is just the beginning, Kyle.
นี่แหละ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคาย
That's why we need you to find that drug.
นี่คือเหตุผลที่นายต้องไปหา ยานั่น
For now, her influence may be somewhat limited.
ตอนนี้
So please try not to bump into one.
พลังเธอยังมี ข้อจำกัดอยู่ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปหาเรื่องใส่
All right, great.
ตัวละโอเคก็ได้เลย
Thanks for the heads up.
It's going to require a lot of concentration,
ขอบคุณที่ แนะนำนะ มันต้องใช้ สมาธิแล้วมันจะเหนื่อยมากๆเลยล่ะ
and it's rather exhausting. So Camilo will be on the radio,
คามิโลจะติดต่อผ่านวิทยุนะและฉัน
and I'll focus on the infected.
จะโฟกัสกับผู้ติด เชื้อเอาละคาย
All right. Kyle, are you ready?
พร้อมหรือยัง
Nope, not at all, but
ไม่พร้อมนะแต่ว่าก็ เอาเถอะ
fuck it, let's give it a shot.
มาลองกันหน่อยเถอะ ตัวข้างหน้านี้ไม่เกี่ยวใช่บอ
Avoid contact.
โอเคอย่าให้ใคร เจอ
Steer clear of volatiles.
อยู่ให้ห่างจากโบทัโบทิวไว้ มืดแท้หลายโอเค เอ้ยเสียงใครร้อง โอ้ยอย่าเข้ามาไอ้หนู เย็นไว้โยมเอ๋ย เค
Shit.
เย็ดเค ได้ผลจริงด้วยเว้ย ขอความสามารถนี้ติดตัวตลอดไปเลยได้ไหม
Okay, they're not attacking.
โอเคมันไม่โจมตีผม ดู เหมือนจะได้ผลนะ
Looks like it's working.
Don't get too close to them, though.
อย่าเข้าใกล้มันเกินไปกันนะเดี๋ยวมัน
They might still snap out of it.
จะสติแตก
I could have told me that earlier, Doc, but
เอาน่าจะบอกก่อนหน้านี้สิ หมอ
good to know. I'll keep my distance.
แต่อย่างน้อยก็ได้รู้ละผมจะห่างๆไว้กัน ดีดีเพิ่งมาเตือนทีหลังว่าอย่าเข้าใกล้เกิน
All right, any idea how I can find the medication storage room?
โอเค แล้วรู้ไหมเนี่ยผมจะเจอ storage room ที่เก็บยาไว้ไหนเนี่ย
Yeah. Look for a sign that says medication storage.
ก็ดูผ่านป้ายเนี่ยนะ
Wow. Wow.
โอ้ดีเดียไม่ได้ โกหกแล้วเนี่ย
Lydia wasn't kidding. You really are a genius.
คุณนี่ ฉลาดจริง
First floor,
ชั้นแรกบล็อก B นี่บล็อก
block B.
A บล็อก B นู่น เอาล็อกอีกให้ตายเถอะ
Camilo, block B is locked down.
คาเม โลบล็อก B ล็อกอะ
Most psychiatric hospitals use electromagnetic locks for safety,
ล็อกไฟฟ้านะถามจริง
but they don't work without power.
Great, so now I have to turn on the power.
เยี่ยมเลย แล้วรู้วิธีเปิดไฟฟ้าไหมเนี่ย
I'm afraid so.
คงจะไม่นะ
The electrical panel is probably in the basement.
คงจะอยู่ชั้นใต้ดินอะ แผงไฟฟ้า
Of course it is.
โอ้ยอย่างนั้นสินะ อย่าโดนอย่าโดน อุ้ยโบทิวถามจริง
Shit.
เฮ้ย
Kyle, you good?
ใครไหวนะ
What was that noise?
เสียงอีกอย่างแล้วเมื่อกี้
Relax, I'm fine.
ใจเย็นผมไม่เป็นไร
It was nothing.
แค่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
Fine, but don't forget they might.
ก็ได้แต่ อย่าลืมนะพวกมันอาจจะ
Yeah, I know.
รู้แล้วนะ
They might
พวกมันอาจจะ
snap out of it.
ได้สติแล้วก็โจมตีผม ห้ามโดนตัวพวกมันเลยเว้ย โจมตีก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะแห่กันนะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคโอเคไปนู่นแล้ว เดี๋ยวมันย้อนกลับมาเร็วเร็วไอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยทำมันยากอย่างเงี้ย easy ไม่ใช่เหรอ โอเคโอเคเปิดเปิดเปิด
Camilo, I got the power on.
คามิโลเปิดพลังงานแล้ว
Good.
ดีเลย
Now look for a hospital employee and take their keycard.
ไปหา คีย์การ์ดจากพนักงานโรงพยาบาลนะในโรงพยาบาล
That should get you into Block B.
Shit.
โอ้โห โถ่ย ต้องขึ้นท่อไป โอเคนี่ไง
Got a key card.
ได้คีย์การ์ดมาแล้วกลับไปที่บล็อก
Heading back to Block B.
B
Great.
เยี่ยมเลย
Do you think you could,
คิดว่านายแบบว่า
hurry up?
รีบๆหน่อยได้ไหม
I'm moving as fast as I can, Camilo.
นี่ก็เร็วสุดแล้วนะเนี่ย
Sorry, it's just
โทษทีนะแค่แบบว่า
really draining for Lydia. Don't know how much longer she can keep them under control.
มันกิน แรงของลีเดียเยอะนะ ไม่รู้ว่าเธอจะสามารถทำได้นานแค่ไหนนะ
Camilo, I found the storage room, but it doesn't have a card reader.
คาเมโลเจอห้อง storage room แล้วแต่ไม่มีตัวอ่านการ์ด อ่ะ
Is there a keypad on the wall with a touchpad?
มันมีตัวกดอะไรไหมมีนะ
Yeah.
That's a biometric reader, used to limit access to storage rooms.
แต่ ต้องการ
You'll need the fingerprint of a doctor who had access.
ลายนิ้วมือของหมอเพื่อ เข้าถึงนี่
Well, I'm seeing a list of authorized doctors here. Dr.
ฉันไปเจอ list ของหมอที่มีอำนาจที่นี่นะ
Metzner, Block B, Dr. Smith, Block B.
I guess you'll be looking in Block B for someone dead or undead
หมอ มาเนสบล็อกเบียร์น่ะ แล้วก็ต้องหา ใครสักคนที่ตายในบล็อก
in a lab coat.
Thank you, Dr.
บีเนี่ยแหละหรือ
Obvious.
คนที่ยังไม่ตาย
I'd start with the medical offices.
เป็นฉัน จะเริ่มจากสำนักงานแพทย์ก่อนนะ
They're usually downstairs.
ห้องนั้นอยู่ชั้นล่างน่ะ โอ้ยร้อยเยอะ อ๋อ โอ้ยตายเถอะ โอเคเจอละ ได้มีดมาฟรีด้วย เอาไปแค่มือพอ
Okay, it worked.
โอเคได้ผลด้วย
Camilo, I'm inside the storage room. What am I looking for again?
คาเมโลมาถึงแล้วต้องหาอะไรอีกนะ
A drug called NeuroRace.
ยาที่ชื่อเนโรอะไร
I know it's there.
เนโรเซ่อะไรฉันรู้ไปอยู่ในนี้แหละ
Fuck.
สวยละ
I can't hold on.
Shit!
ชิบหายแล้ว
I'm losing them.
โอเคได้แล้ว
Fuck. Time to get the hell out of here.
ได้เวลาชิ่งหนีแล้ว ได้ไงเนี่ยโอ้ชิบหายแล้ว โอ้โหตายเถอะโวทีเอ้ย
Fuck!
นี่ต้องหนีมันซะอีกสักกี่ครั้งนี่
Kyle, are you there?
เด็ดเอาไม่ใช่ทางนี้มาแล้วอยากฆ่ากู
You shut the hell up! Your voice is bringing them right to me!
เอามืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเวรกรรมแล้ว โอ้ย ไม่มีทางเลือกแล้วชิบหายเอาน้ำใช่ไหมเนี่ย
Fuck. Camilo.
เอามาจากไหนเนี่ย นึกว่ายังอยู่ที่ นู่นสิ
I managed to escape.
แต่ไม่โลกคงหนีไม่ได้
Finally.
สักทีนะ
Listen, we were forced to leave the cabin.
ฟังให้ดีนะ
We're on the outskirts of town.
เราถูกบังคับ ให้ ออกจากไอ้กระท่อมนั่น
Sending you the coordinates.
เราอยู่ นอกเมืองนะ
All right, on my way.
โอเคผมกำลังไป
Oh, thank God, Kyle,
ขอบคุณสวรรค์ คาย
you made it.
นายรอดมาได้นี่เอาไหวไหมเนี่ย
Just barely, but yeah, that was fucking close.
ก็ เกือบไปนะแต่ก็เ กือบไปจริงแล้วแหละ
Are you okay? What happened?
แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
I'm sorry.
โทษ ทีนะ
The alarm distracted the infected and severed my influence over them.
สัญญาเตือนภัยนั่น มัน ทำให้
You have the neurorays.
ผู้ติดเชื้อหลายคนมา alert เลยคุมไม่อยู่เราได้ยาไหมเนี่ย
Yeah, here.
Thank you.
ขอบคุณมาก นะ
If it works how I hope it will,
ถ้ามันได้ผลแล้วก็มันต้องได้ผลแหละ
it'll help Lydia to maintain a stronger connection and exert complete control over them.
มันจะช่วยบีเดียน ให้แบบ มีพลังแข็งแกร่งมากกว่านี้
In other words,
และสามารถควบคุมมันได้
it'll turn them into meat puppets.
พูดอีกอย่างก็คือจะกลายเป็นหุ่นเชิดเราถูกโจมตีขอย้ำ
Keller, Crane here.
สถานการณ์ถูกโจมตี
What's going on?
เคล เครนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเครนเหรอ
It's the Baron.
มานั่นมา
He's trying to slaughter us all.
พยายามฆ่าเราทุกคน
Go, Kyle.
ไปสักใคร
We'll gather our people and try to help.
เราจะรวม กำลังพลแล้ว พยายามไปช่วยนะ
Copy. I'm on my way.
รับทราบกำลังไป เฮ้ยมีเวลาด้วยด้วย
Crane, do you copy?
เครนพอเจ้าได้ยินบอกทูฉัน
Yeah, I copy.
ได้ยินสิ
But I got nothing to say to you.
แต่ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอหรอกนะ
I owe you an apology.
ฉันไม่คำ ขอ
Fuck that. Apology not accepted.
ฉันรู้นะต้องขอโทษนายช่างแม่งไม่ อยากได้รับคำขอโทษเว้ย
We can settle this later.
เข้าไปจบเรื่องนั้นทีหลังเถอะนะตอนนี้เราต้องหาทางช่วยคนของฉันนะ
Right now, we need to save my people.
โอ้ยนี่นี่อย่าขวางได้ไหมเนี่ย
Kyle, they put some device by the gate that's attracting the infected.
ใครมันติดตั้งของมันอย่างล่อผู้ติดเชื้อไปหามัน สู้กันอยู่ไอ้เนี่ย ขอซะมันเป็นเครื่องปล่อยชิเมระด้วยว่ะ วิไม่โดน นี่มีต้องรีโหลด โอเคหมดละ ไปแจมอะไรด้วยเหรอ
They're on the rooftop.
มันอยู่บนหลังคา โอ้โหมีเครื่องยิงจรวดด้วยนะ
To attract the infected.
มันใช้ระเบิดแก๊สในการล่อผู้ติดเชื้อมานี่
We need to stop them.
เราต้องอยู่พวกมันนะ ชิบหายแล้วมันจะมานี่เพียบเลย โอ้ ย
Olivia, the Baron's attacking the town hall.
โอลิเวีย บารอนโจมตีที่สารกลาง
It's open war now.
ตอนนี้มันกำลังเปิดสงคราม แล้วโอ้พระเจ้า
Oh my God. We knew it would come to this.
ดูอยู่แล้วเชียวมันต้องเกิดได้อย่างนี้ขึ้นน่ะ
I'm trying to help them. I'll get back to you later.
ผม พยายามช่วยพวกเขาเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะ
Investigating.
วัดดีชาวโลก สมัยเหรอ โอเค
Kyle!
ใคร
There's more of them!
ยังมีผู้มันอีกนะ สองตัวเหรอ วัดดีชาวโลกเอ๋ย อุ้ยลืมใส่กระสุน
You're already dead. He's reloading!
อะไรเฮ้ยนี่แน่ เอ้ยอะไรอะไร เอาไอตัวจิ๋วนี่จะเอาด้วยเหรอ ทำลายซะเออ
Perimeter check.
อะไรจะปาระเบิดเหรอ เรียบร้อยหมดละ เฮ้ยยังมีอีก โอ้ยถีบเหรอ นี่ดิ อุ้ยอีกนี่อึดนักเหรอ ออกไปไหนวันเนี่ย เคหมดละ
All right, the rooftops are clear.
โอเค บนหลังคา เคลียร์แล้ว
You need to get rid of those gas grenades.
แต่ต้องจัดการระเบิดแก๊สแล้วนะ
Infected.
มันล่อผู้ติดเชื้อเยอะเกินไป หมดหรือยังเนี่ย เรียบร้อยแล้ว ไม่ลงมาช่วยเลยนะ แต่ยังดีที่ยังบอกพิกัดให้นะเวละ
Oh, shit!
What now?
อะไรอีกอะ
Things just went from bad to worse.
ตอนนี้สถานการณ์แย่กว่าเดิมแล้วล่ะ
There's a giant fucking monster coming.
มันมีสัตว์ประหลาดยักษ์กำลังมา
You need to stop it.
นายต้องหยุดมาให้ได้นะคีเบล่าเหรอ อุ้ยเหมือนเจ้าของเสียงจะมาแล้วนะ โอ้โห มาเลยคิดว่ากลัวเหรอตีตูตีตูตีตูตีโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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  ขอดีเลือดแป๊บ โอ้ยนี่นี่ คิดว่าแน่เหรอเฮ้ยไม่กลัวแล้วเว้ย
Rot in hell, you ugly motherfucker.
ตายซะ ตัวน่ารังเกียจ
Kyle!
ใครเอาเฮ้ย
Behind you!
ข้างหลังนายน่ะมีสองตัวเฉยเลย เรากันได้ใช่ไหมเนี่ย ตัวเดียวพอทนสองตัวกูพอเลย
Fuck, fuck, fuck.
โอ้ยเวแล้วเวแล้วเวแล้ว โอ้ยใช่ไหม
Focus on one. I'll help with the other.
โฟกัส เทียตัวอีกตัวนึงเดี๋ยวฉันจัดการเองเฮ้ยดีเดียช่วยเหรอ ทำให้มันตีกันเองได้ไหมเนี่ย จัดการเลือดน้อยก่อนกัน โอ้ยโอ้ย
Wait,
เดี๋ยวเดี๋ยว ตายซะ อ๋อพวกเดียวกันโอเคโอเค
Where's
เดี๋ยวนะเอาไปไหนของมันเนี่ยเอา
it going?
We did it.
สำเร็จแล้ว นี่
You got a lot of fucking nerve showing your face to me.
กล้ามากนะที่โชว์หน้าให้ฉันเห็นน่ะ
You have every right to be angry.
No shit.
นายมีสิทธิ์ที่กดอยู่แล้ว เอ อดิ
Just listen to me.
ฟังฉันก่อนเถอะ นะ
What could you possibly say to justify what you did to me?
คุณยังมีหน้า มาแถอะไรอีกทั้งที่ทำ กับผมตั้งขนาดนั้นน่ะ
Soon after you got the power plant up and running,
หลังจากที่นายเปิด พลังงานแล้ว ลูกน้อง ของมันก็จับตัวฉันได้ตอนลาดตระเวน
his men caught me out on a patrol. I didn't stand a chance.
ฉันไม่มีโอกาสเลย
I thought I was dead.
ฉันคิดว่าจะตายซะอีก
And the Baron gave me an ultimatum.
แล้วบารอนมันก็ให้อะไรสักอย่างอติมันทำ
If I didn't give you up, he would kill not just me,
คืออะไรวะ ถ้าฉันไม่ขายนายก็เขาไม่ได้เพียงแค่ฆ่าฉัน
but every single one of my people.
นะมัน จะฆ่าทุกคนของฉันหมด เลย
You could have told me.
แต่เธอน่า จะเตือนฉันหน่อยนะ
And what would you have done?
แล้วถ้าเป็นนายจะ ทำยังไงล่ะเฮ้ตายเพราะ
Died with the rest of us?
กับเราเหรอ
It was either give up you
ไม่ขายนายก็ขายทุกคน
or everyone else.
มันเลือกไม่ได้หรอกนะ เว้ย
It was an impossible choice.
So you made a deal with the devil.
เธอก็เลยทำข้อตกลงกับ ปีศาจนั่นเหรอ
Things are so black and white for you,
นายคงคิด ว่าโลกนี้มีแค่ขาวกับดำ สินะแต่
but things are never that simple.
มันไม่ได้แยกกันง่ายขนาดนั้นหรอก หายไปไหนมาเนี่ย
Where have you been all this time?
แล้วไปหายไปไหนมา เนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมานี่
I hid out in the woods.
ฉันก็ซ่อนอยู่ในป่านี่แหละ
I knew you were looking for me,
รู้อยู่แล้วว่าต้องตามหา
and I understood why.
ฉันอะ ฉันเข้าใจดีว่าทำไม
Is that why you lured me into an ambush?
เธอก็เลย ล่อ ฉันไปโดนลอบกัดสินะฉันขอโทษจริง
I am so sorry. It tore me apart to do that to you.
ฉันเองก็เจ็บปวดเหมือนกันที่ทำอย่างนั้นกับนายน่ะ
But it was either that or sacrifice everyone I care about.
แต่ไม่อย่างนั้นก็ต้องเสียสละทุกคนที่ฉันรักก็ดิ
The rest, you know.
ส่วนที่เหลือก็รู้นะ
But when I heard about the bombing and what you did to save my people,
แต่ตอน ได้ยินว่ามีการระเบิด และเรื่องที่นายช่วยคนของฉันไว้
even after I did what I did,
หลัง จากที่ฉันทำ
even after betraying you,
หลังจากที่ทรยศนาย ไป
I knew I'd made a terrible mistake.
ฉันรู้ดีว่าฉันทำเรื่องผิดพลาดอะ โอ้โหเพิ่งมาตอนจบไม่ต้องมาก็ได้นะ <laughs> โคตรตำรวจไทยเลย
Kyle,
ใคร
are you okay?
ไม่เป็นไรนะ
It was you, wasn't it?
คุณฝีมือคุณ ใช่ไหมเมื่อกี้
You got in their heads.
คุณเข้าไป ในหัวพวกมันคุณช่วยชีวิตผม
You saved my ass.
That medication you retrieved made all the difference.
ไว้ ยาที่นายให้มา มันสุดยอดไปเลยล่ะ สิ่งที่ ฉันทำได้ตอนนี้มันพิเศษมากเลย
The things I can do now are extraordinary.
Lydia?
ลีเดีย
You're alive.
นี่เธอยังไม่ตายเหรอ
We all are.
แน่นอนสิ
No thanks to you.
ไม่ใช่เพราะเธอแล้วกัน
I just did what I thought I had to.
ฉัน ทำสิ่งที่ฉันคิดว่าต้องทำอ่ะ
You cast us out,
เธอไล่พวกเราออกไป
sent us off to die.
ส่งพวกเราออกไปตาย
But as you can see,
แต่ก็อย่างที่เห็นนะ
we survived.
เรายังมีชีวิตรอดอยู่
We thrived.
เรายังดิ้นรนต่อไป
But how?
ได้ไงอ่ะ
We learned to control the infection.
เราเรียนรู้ที่จะควบคุมการติดเชื้อไงล่ะ
Made it work for us. You saw us as a threat, thought we'd get you all killed.
มันก็ได้ ผลนะ เธอเห็นพวกเราเป็นภัย คิดว่าพวกเราจะทำให้พวกเธอถูกฆ่า
The truth is,
หมดความจริงก็คือ
without us, you'd be dead now.
ถ้ามี พวกเราเธอก็คงตายไปตั้งนานแล้ว
You're right.
เธอพูดถูก
I'm sorry.
ขอโทษจริงๆนะ ฉันผิดเองอะ
I was wrong. I've been wrong about so many things.
ฉันทำผิดเรื่องหลายอย่างเลย
I appreciate the apology, Florence.
งั้นยอมรับการขอโทษแล้วกันนะฟลอเรนซ์
Perhaps it's time we put the past behind us
บางที ถึงเวลาที่เราต้องทิ้งอดีตไว้ เบื้องหลังละ
and focus on what's ahead.
และโฟกัสสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเรา
I agree.
ก็เห็นด้วยนะ
We have a common enemy,
ตอนนี้เรา มีศัตรูคนเดียวกัน
and if we hope to have any chance at all,
ถ้าเรามีหวังที่จะมีโอกาส ที่จะเอาชนะ
we all need to come together.
มันได้ก็เราต้องร่วมมือกัน
And I'm thinking maybe it's time we take the fight to him.
งั้นถึงเวลาที่เราต้องลงมือจัดการมันแล้วล่ะ
How? That palace of his is practically impregnable.
ยังไงล่ะ ป้อมปราการของมันนี่ แน่นหนามากนะเรา
We'd never get close, let alone inside.
เข้าใกล้มันไม่ได้แน่นอนเลย
You're right.
คุณพูด ถูก
So we need to lure him out.
เราก็เลยต้องล่อมันออก มาไง
With what?
ด้วยอะไรอ่ะ
He has patrols out all over the forest searching for the beast.
เขามีหน่วยลาดตระเวนเต็มพื้นที่ในป่าหมด
For some reason, he's
เลยนี่
obsessed with it. If we can catch it,
เพื่อตาม ล่าสัตว์ร้ายนั่น
he'll come to us.
เขาดู หมกมุ่นมามากเลย
If they can't locate it,
ถ้าเราได้มันมันต้องมาหาเราแน่
what chance do we have?
เราจับมันไม่ได้หรอก นะเราไม่รู้ว่าจะหามันจากไหนด้วย
We have something he doesn't. Telepathy.
เรามีบางสิ่งที่มันไม่มีไงกระแสจิตเชื่อกระแสจิตไง
What? Sven,
อะไรนะ
take two of our strongest telepaths into the forest.
เป็น
See if you can sense the beast's whereabouts.
ส่งคนที่มีกระแสจิต ไปใน ป่าซะดูซิว่าจะ
If we can find it, we can catch it.
จับ สัญญาของสัตว์ร้ายนั้นได้ไหม
And we need a place to trap it.
ถ้าเราเจอจะจับมัน
I know of the perfect spot,
เราต้องการสถานที่การจับมันนะฉันรู้จักที่ดี
near our cave.
อยู่ใกล้ๆถ้ำเราไง
All right. But how do we get it there?
ก็ได้ แล้วจะ ไปที่นั่นได้ไง
The same way they lured the infected to the square.
ก็เหมือนที่พวกเขาล่อผู้ติดเชื้อนั่นมาไง
The red gas.
Huh.
แก๊สสีแดงนั่น
That might work.
อาจจะได้ผลนะ
But where do we find some?
แล้วจะไปหาของอย่างนั้นจากไหนอ่ะ
The ENF factory, that's where they make it.
ก็โรงงาน EMF ไง
The Baron has a stockpile there.
ที่ที่เขาสร้างมันขึ้นมา
All right.
บาร์มันต้องเก็บไว้เพียบแน่โอเคเรามีแผนกันนะ
We have a plan. Kyle,
ใคร นายไปที่โรงงานนั่นไป
if you can go to the factory and grab those gas canisters, Florence and I can set the trap.
เอาแก๊สนั่นมาซะ ฟอเร สกับฉันจะทำกับดักมันไว้เอง
With a bit of luck, this could work.
ถ้ามีโชคก็อาจจะได้ผล นะ
We'll make it work.
ต้องทำไม่ได้ผลแน่นอน โอเคนะผมก็ขอตัดจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะผมไว้เจอกันใน part หน้านะผมบ๊ายบาย